พอแล้วก็ได้จ้า พอแล้ว
พอแล้วสิกิน
พอแล้วค่ะ พอพอก่อน ฝากกันมือ
อ่านั่นแหละพอแล้วให้ตายเลย สอง อันนะให้ ดีโอ
สีขาว
ลาบง่ายกะอันนี้มัน แค่นัก
จะปะ
เดี๋ยวไปที่ไหนก่อน
ริ้ว
บางร้าน
ก็บ่บวงตัก
อืม Khue Haa Poh.